เฮ้ยอากาศดีๆแบบนี้เปิดรับลมหน่อยเว้ย มึงเข้ามาตอนไหนเนี่ย
ก็ เมื่อกี้ไงที่เปิดประตูอะ
โอ้โหไวนะมึงเนี่ยแล้วมึงเข้ามาทำไม
ก็ไม่เคยเข้ามามาสำรวจอะหาอะไรกินด้วย
กูว่าบ้านกูก็ สะอาดนะถูตลอดไม่น่าจะใช่ที่ของมึงนะ
โอ้ยนี่ก็สะอาดโอ้โหนี่คลีนทั้งตัว
ก่อนหน้านี้มึงไปจับอะไรมา
ก็ อะไรเหลืองเหลือง เอ้ยอ๋อเหมือนเสื้อไหนเลยนี่แหละเหลืองแบบนี้เลย อือหือ
ฟักทองใช่ไหมฟักทองไม่ฟักทองก็มะม่วงแหละ
ใช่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 ขอไอ้ด่างซอยนู้นอะมันทิ้งไว้เป็นก้อนก้อนเหลืองๆหูกลิ่นดีนะคิดแล้วยังเปรี้ยวปากเลยเนี่ย โอ้ย
ว่ามึงออกไปเถอะ นะ
ไม่เอาอะยังไม่ใช่เลย
ออกเถอะ
ออกก็ได้
อ่าเท่านั้นแหละมามามาไม่ต้องให้รุนแรงกันไป
มันติดอะแคบ โอ้ มีบาเรีย
พุ่งไปตรงๆบินตรงๆหนึ่งสอง ไปโลกกว้างเออ โอ้ยเหี้ยออกเองก็ได้วะ
โอ้ลมมันตีไปจ้าบาทเป็นของกู